คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมิน9มาเชียร์จะพาพี่น้อง FC มาตามตอนแนวทางสายบนเด้อครับพี่น้อง ครับ ก็จริงๆแล้ว มื้อนี้ก็ตั้งใจจะ ลงคลิปของพ่อหลองนะพี่น้องเนาะครับพ่อหลองก็คือ เซียนเลขบนทางอำเภอเพ็ญเด้อครับผมที่แอดมิน9มาเชียร์ก็ตามมาให้พี่น้อง FC ทุกๆงวดครับผมเป็นแนวทางเบิ่งเลขพ่อกะ เน้นไปที่เลขเด่นบนเลยก็ เลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะรวมถึงเลขตั้งหลักครับผม กะเลขอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจของพอก็คือ เลขบนต้องมาเด้อครับผมที่ กับเขามาต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นต้องมานี่ครับผม ครับพอดีโทรไปหาพอ หลองเด้อครับผม พอเพิ่นกะ หลายมื้อแล้วครับผมโทรไปแน่เพิ่นกะบ่ค่อยได้รับสายครับผมก็บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นมื้อนี้แอดมินก็มาเชียร์กันเลยโทรไปหาพออีกรอบหนึ่งครับผม ครับพ่อก็รับสายแล้วก็พ่อก็ บอกให้กับแอดมินก็มาเชียร์ฟังว่าตอนนี้พ่อก็ บ่สำบายครับผม ครับ ครับรายละเอียดก็บ่ค่อยจะรู้ลึกปานใดเด้อครับผมเพราะว่าพ่อก็บ่สะดวกที่จะคุยเนาะพี่น้องเนาะครับ พ่อก็บอกคร่าวๆว่าคือว่าพ่อ ปวดขาหลายแล้วก็ล้มนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็คือ นอนอย่างเดียวครับผมเหมือนกับว่า ยังลุกย่างบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะคือ เดินบ่ได้ครับผมตอนนี้ครับ พ่อก็อายุ 87 88แล้วเด้อครับผม ครับก็ ขอให้พ่อหลอง หายวันหายคืนเด้อครับผมดีขึ้นมากเป็นปกติครับผม ครับลูกหลานเก่ามาเชียร์กะ เป็นกำลังใจเอาใจซอยพอเด้อครับผมครับก็จะพยายาม โทรหาพ่ออีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่าโทรไปบอกกันบ่โดนพ่อก็ว่าสัญญาณบ่ดีครับผมเพิ่นก็ ลูกก็เลยตัดสายไปครับ เพราะว่าบ่อยากไปรบกวนพ่อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางตัวเลข แอดมินก็มาเชียร์ก็บ่ได้ถามพ่อเพราะว่าเพิ่น ก็คงสิยังบ่ได้ทำครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่สำบายครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ยังมี สูตรหนึ่งที่พอได้ สอนกับเก่ามาเชียร์ไว้ครับผม มื้อนี้แอดมินเก่ามาแชร์ก็จะมา ถ่ายทอดเลขตัวนี้ได้อครับผมก็คือ สูตรเลข บนต้องมาเนาะพี่น้องเนาะสูตรเลขบนต้องมาครับผม ในคลิปนี้จะมีพิเศษก็คือว่า แอดมินเก่ามาแชร์ได้ซ่อมเบิงครับผมซ่อมเบิงอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผมทำสถิติไว้ครับผม ก็คือ หลังจากที่ อาจารย์เซียนสุโขทัยเพิ่น ได้ลงเลขบนต้องมาที่เพิ่นได้มาสองงวดแล้วครับผม ที่แอดมินก็มาเชียร์ได้ลงคลิปไปครับก็คืองวดที่เพิ่นให้2 3 4ครับผมมันก็ออก1 2เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเลขของพอเซียนสุโขทัยได้ครับผม ครับ งวดล่าสุดเพิ่นก็ให้มา109มันก็ ออก96เนาะพี่น้องเนาะกติดเลขบนคือเก่าครับผม ครับ คือที่ต้องเว้าถึงเลขของพอเซียนสุโขทัยเพราะว่า แอดมินก็มาแชร์กะมาซ่อมเบิ่งเลขของพ่อหลอง เด่นบนต้องมา4ตัวครับผม ได้มาประกบกันเบิ่งกะเป็นเลขที่ เกิดขึ้นมาเป็นเลขหลัก10หลักหน่วยครับผมหรือว่าจับคู่ออกนะพี่น้องเนาะครับเป็นเลขบน2ตัวบนครับผม สำหรับงวดว่างหันถ้าพี่น้อง FC จำได้เลขของพออาเซียนสุโขทัยก็คือ109ครับผม เลขเด่นต้องมาบนต้องมาของพ่อหลองก็คือ5678เนาะพี่น้องเนาะ พ่อหลองมี6ครับผม พอเซียนสุโขทัยมี9ครับ แต่ว่าแปลกตรงที่ว่าเลขพ่อหลองจะมีอยู่4ตัวครับผม เลขพอเซียนสุโขทัยจะมีอยู่3ตัวครับ แต่ว่าถ้าพี่น้อง FC ตามไปกับเก่ามาเชียร์ครับผมค่อยๆฟังไป เดี๋ยวไปรับชมกันได้ครับผมว่า จะมีวิธีตัดอยู่ครับผมเนาะเป็นแนวทางมึงได้ครับพี่น้องใน การเสี่ยงโศกเสี่ยงดวงพิจารณาเบิ่งแนวทางแอดมินเก่ามาเชียร์ก็จะพยายาม สรรหาแนวทางเลขมากสิครับผมเพราะว่าบนว่าล่างครับผมตอนนี้จะเน้นหนักไปทางเลขบนหลายครับผมเพราะว่า เลขบนนี่ รู้สึกว่าเซียนเพิ่นจะ ให้แม่นอยู่ครับผมครับหลายๆส่วนที่มาปฏิปต่อกันได้อครับผม เอาครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบื้องหน้าตาเลขของพ่อหลองกับ พ่อเซียนสุโขทัยประกบกันครับผมงวดวันที่16มิถุนายนนี่จะเป็นรูปร่างหน้าตาจังไดครับผม ครับก็ ขอขอบพระคุณบ่ว่าพ่อหลองครับผมที่สอนสูตรเก่ามาเชียร์ครับผมแล้วก็ พ่อเซียนสุโขทัยที่ให้แนวทางสายบนมาเด้อครับผมครับ ก็ขอให้พ่อหลองอยู่ดีมีแห้งเด้อครับผมหายเจ็บหายไข้ขึ้นมาเป็นปกติครับผมแล้วก็พ่อเซียนสุโขทัยก็ขอให้อยู่ดีมีแรง อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ไปเบิ่งแนวทางที่แอดมินกับมาเชียร์จิจับให้เบิ่งเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็เริ่มที่เลขเด่นบนต้องมาของพ่อหลองงวดเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะจีย้อนให้เบิ่ง งวดหนึ่งเด้อครับผมงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับผม พ่อหลองก็ให้มากก็คือ5 6 7 8เนาะพี่น้องเนาะบนต้องมีครับผม เข้า6เด้อครับพี่น้องเข้าที่6ครับผม เบิ่งดีๆเด้อครับพี่น้อง แล้วมาเบิ่งเลขของพ่อเซียนสุโขทัยเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมา ที่ว่าเลขบนเพิ่นได้มาตลอดครับผม มี109ครับผม เข่าทั้งเก่าเข่าทั้ง6เลยเนาะอ๋อเข่าทั้งเก่าเข่าทั้ง1ครับผมครับ6อยู่กับพ่อหลองนะพี่น้องเนาะครับ ครับนี่ครับผม6อยู่กับพ่อหลองครับผม นี่แหละครับพี่น้องแอดมินก็มาเชียร์จะนำเลขเด่นบนทีต้องมาของพอเซียนสุโขทัยมาประกบกับบนต้องมาของพ่อหลองนะครับผม ครับอันนี้งวดที่แล้วนะพี่น้องเนาะจะออกหน้าตาออกมาประมาณนี้เด้อครับผมก็คือ พอเซียนสุโขทัย109ครับผม พ่อหลอง5678ครับผมนี่คืองวดที่แล้วเด้อครับผมนี่ทำเป็นให้เห็นแบบนี้ครับพี่น้อง บัดนี้มารับชมกันในงวดวันที่16มิถุนายนนะพี่น้องเนาะเริ่มจาก เลขบนต้องมาของพ่อหลองนะครับผมที่พอสอนสูตรให้ครับงวดนี้บ่ได้ไปขอพอครับผมเพราะว่าพอสำบายครับผมเดี๋ยวจะไปรบกวนพอ แอดมินก็มาแชร์กันเลยเอาสูตรที่พอสอนมา ครับพี่น้องเนาะก็คือสูตรที่เพิ่นให้มาตลอดนะครับผมบนต้องมา งวดนี้เป็น3 4 5 6เด้อครับผมครับ ตัวล่างเด้อครับพี่น้อง งวดเมื่อกี้แอดมินก็มาแชร์ก็ให้พี่น้อง FC ซื้อขึ้นใส่ข้างบนมันก็เข้าอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่ามันหลายตัวไป ก็เลยงวดนี้ก็เลยตั้งเลขของพอไว้เนี่ยครับผม3 4 5 6แต่ว่าไปประกบกับเซียนสุโขทัยครับผมงวดวันที่16มิถุนายนครับผมของพอเซียนสุโขทัยมาประกบกันนะครับผมกับ3 4 5 6ครับผม ครับ พอเซียนสุโขทัยงวดนี้ได้978เด้อครับผม978นะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งหน้าตากันครับผมบาดนี้ ครับ คือ9 7 8ครับผม ประกบกับเลขพ่อหลองเมื่อกี้เด้อครับผม3 4 5 6ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมหลังจากที่ จับคู่กันก็จะได้เลข ชุดเต็มอยู่12หางได้ครับผม ครับก็มี93 94 95 96ครับผมประกบคู่กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ73 74 75 76 83 84 85 86ครับผม ครับ นี่คือชุดเต็มครับ เดี๋ยวแอดมินก็มาเชียร์จะพาไปเบิ่งว่า ชุดเด่นหรือว่าตัวคัดนี่จะใช้วิธีใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปรับชมกันได้ครับผม เอาครับพี่น้องครับก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งตรงนี้เด้อครับผม ถ้าจะตัดเลขเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแอดมินก็มาเชียร์ซ่อมเบิ่งครับผม เพื่อให้เลขมัน หน่อยลงจาก12หางเนาะพี่น้องเนาะ มาพิจารณาที่งวดเมื่อกี้เด้อครับผม ไปนำกันเด้อครับพี่น้องเบิ่งตามแอดมินก็มาเชียร์ไป ครับงวดที่แล้วพ่อหลองให้ เด่นบนต้องมา5 6 7 8ครับผม ครับเมื่อกี้ก็มาประกบตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ109ครับผม พี่น้อง FC สังเกตเบิ่ง เลข5กับ6นี่ไปชนกับเลข5 6 7นี่เนาะพี่น้องเนาะ6กับ7นี่ไปชนกับเลขของ สายบนของพอเซียนสุโขทัยเด้อครับผมครับ6 7ครับ แสดงว่าถ้างวดนี้เด่นบนพอเซียนสุโขทัย ชนกับพ่อหลองแบบนี้ครับพี่น้องเนาะก็คือดึง6กับ7มา ประกบกับ109นี่สิหน่อยลงเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผม เดี๋ยวไปรับชมงวดนี้กันครับผมว่า เลขของพอ หลองกับพอเซียนสุโขทัย เด่นบนชนกันกับ บนต้องมาบ่ครับพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะมาประกบกับ เลขบนของพอเซียนสุโขทัย3ตัวนี้ครับผม ครับพี่น้องครับก็เป็นเรื่องที่แปลกเลยครับผมเพราะว่า งวดนี้ก็ชนกันคือเก่าครับผมก็คือเลขของพ่อหลองนะพี่น้องเนาะ3 4 5 6 4ตัวนี้ไปชนกับ เด่นบนของพอเซียนสุโขทัยอีกแล้วพี่น้องเนาะก็คือชน3กับ5ครับแสดงว่าใน4ตัวนี้ ดึงออกมาก็คือ3กับ5ครับผม งวดว่าหันที่ทายไปเมื่อกี้นี้ ชน6กับ7เนาะพี่น้องเนาะ ครับ งวดนี้ชน3กับ5ก็คือเอา3กับ5มาประกบกับ9 7 8ในพี่น้องเนาะครับผม ก็คือเลข12หางเนี่ยถ้าติด3กับ5ก็ ถือว่าเป็นตัวเด่นได้ครับผมนี่คือแนวทางเนาะพี่น้องเนาะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมมี ตัวใดแน่ครับพี่น้อง เอานี่พี่น้องเนาะในชุดเต็มนะพี่น้องครับผมครับเมื่อกี้แอดมินก็มาเชียร์กะ ได้ให้เห็นพี่น้องให้เห็นแล้วเด้อครับผมว่าเลขที่ชนกันก็จะมี3กับ5เนาะพี่น้องเนาะครับผม ก็คือ เลขที่ติด3ครับผมกับ5ก็จะมี93 95 73 75 83 85ครับผม อันนี้คือตัวเด่นครับผม มี93 95 73 75 83 85ครับผมบ่พอ นี่ครับผม ได้มาอีก ลดลงอีก6หางนะครับผม นี่แหละครับผมลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องแอดมินก็มาแชร์ก็อยากให้พี่น้อง FC อาจถือหวยรวยเงินครับผม แอดมินก็มาแชร์ก็จิลอง เบิ่งอยู่เด้อครับผมว่าสิเป็นบ่ครับผมเนาะถ้าเป็นไปตามสูตรนี้ก็ เข้าอยู่เด้อพี่น้องเนาะครับผมเอาครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับก็ลองเอาไป พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมที่แอดมินก็มาเชียร์ได้ ลงให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะพิจารณาไปนำกันครับผมครับบ่ว่าเลขเด่นพ่อหลองกับเลขเด่นพ่อเซียนสุโขทัยครับผมประกบกันมากก็ตามที่แอดมินเก่ามาเชียร์ได้นำเสนอไปเด้อครับผมมักกะจัดขัดกับพานเนาะพี่น้องเนาะสำหรับสายบน คลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยรวยเงินไปกับเก่ามาแชร์ได้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ